ไปต่อกันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจัดกิจกรรมงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2567 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัย กรุงเทพมหานครค่ะ นายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2567 โดยในปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิด Science Day สนุกคิดวิทย์รอบตัวโดยมีนายดิษพลมาตุอัมพันวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยพร้อมด้วยบุคลากรของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาให้การต้อนรับ นายเอกราชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่ากระบวนการวิทยาศาสตร์เป็นจุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโตทางด้านความคิดช่วยให้เด็กไทยมีทักษะด้านการคิดอย่างเป็นระบบสามารถนำความรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศในอนาคต ทางด้านนายดิษพลมาตุอัมพันวงศ์ได้กล่าวว่าการจัดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2567 ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจัดขึ้นเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2525 ได้มีมติเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยพร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาในฐานะหน่วยงานที่มีบทบาทและภารกิจในการส่งเสริมการเรียนรู้และให้บริการการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีโดยในปีนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2567 เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป โดยกิจกรรมจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาทั่วประเทศภาคีเครือข่ายอาทิการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโครงการห้องเรียนสีเขียว คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสมาคมดาราศาสตร์ไทยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และ SEAMEO STEM 1โดยจัดกิจกรรมรูปแบบนิทรรศการถาวรนิทรรศการเคลื่อนที่พร้อมทั้งกิจกรรมอีกมากมายที่ให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมเช่น กิจกรรมกล้องสลับลายกิจกรรมเครื่องยิงวัตถุด้วยมุมต่างๆโมเดลดาราศาสตร์สนุกวิทย์คิดเพลย์เลิร์นปริศนาติดดาวติดเธอค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับซึ่งเราจัดวันที่ 16 ถึง 18 นะครับสิงหาคม 2567 นะครับจำนวน 3 วันนะครับซึ่งเราก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับที่เกี่ยวกับข้องกับวิทยาศาสตร์มีหน่วยงานร่วมจัดนะครับจากหน่วยงานของกลุ่มศูนย์วิทยาศาสตร์เองนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานร่วมจัดจากภาคีเครือข่ายเองนะครับก็กว่ากิจกรรมทั้งหมดรวมๆแล้วก็เกือบ 30-40 กิจกรรมเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในวันที่ 18 นะครับเป็นวันที่เราพิเศษที่สุดเลยก็คือเป็นวันที่เราครบรอบ 60 ปีท้องฟ้าจำลองของเรานะครับซึ่งอันเนี้ยเราอยู่มาถึง 60 ปีแล้วนะครับสำหรับการให้เปิดบริการท้องฟ้าจำลองนะครับเรียนเชิญน้องๆนะครับพี่ๆประชาชนทั่วไปนะครับนักศึกษาต่างๆนะครับอยากจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดีๆนะครับก็ขอเชิญชมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพได้นะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ